สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Thitima Phinijmontree ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสี่นะคะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ผู้ประกอบการค่ะ เป็นเราอยู่กับพี่ไดนะคะ เป็นผู้ประกอบการร้านชานมไข่มุกนะคะ จะมาขอสัมภาษณ์นะคะว่าร้านชานมไข่มุกทำมานานแค่ไหนแล้วคะ
อา เปิดร้านมา สาม ปีแล้วค่ะ สาม ปีจะ สี่ ปีแล้ว
ค่ะ แล้วเป็นพื้นที่เช่าหรือว่าพื้นที่ของตัวเองคะ
เป็นพื้นที่เช่าค่ะ
ขายได้เฉลี่ยวันละกี่แก้วเหรอคะ
เฉลี่ยวันละ แปดสิบ แก้วถึง หนึ่งร้อย แก้ว
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนเหรอคะ
เป็นกลุ่มนักเรียน วัยทำงาน ข้าราชการค่ะ
เมนูที่ขายดีเป็นเมนูอะไรเหรอคะ
เป็นเมนูชา กาแฟ ผลไม้ก็มีค่ะ
เปิดวันไหนบ้างคะ
เปิดทุก ทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
ทุกวัน จุดเด่นของร้านคืออะไรเหรอคะ
การบริการ แล้วก็รสชาติ
อืม อร่อยแซ่บถึงใจ
<chuckles>
คิดว่าจะมีเมนูเพิ่มมาไหมคะ
คิดว่าจะมีอยู่ ต้อนรับเทศกาล อาจจะมีเมนูมาใหม่
อาจจะมีนะ
อาจจะมีๆ
เริ่มทำธุรกิจนี้ได้ยังไงเหรอคะ
เกิดจากความชอบเนาะ กินชาทุกวัน ก็เลย เออ มาเปิดเองดีกว่า
มีปัญหาหรือความท้าทายเกี่ยวกับธุรกิจนี้ไหมคะ
มีค่ะ มี คู่แข่ง มีคู่แข่งมาไหม อืม
อืม คู่แข่งเนาะ
<chuckles>
มีวิธีแก้ปัญหานี้ยังไงเหรอคะ
โอ้ สร้างจุดเด่นของเราให้แตกต่างจากคู่แข่งเนาะ รสชาติ การบริการนั่นแหละสำคัญสุด อืม
ใช่ เราต้องอร่อยกว่าร้านอื่นนะคะ
เออใช่
ค่ะ ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ